กล้องโทรทรรศน์ฮับเบิลโคจรรอบโลกของเราโดยหันหน้าออกไปยังจักรวาลอันไกลโพ้น เนื่องจากมันอยู่นอกชั้นบรรยากาศของเรา ฮับเบิลจึงสามารถเก็บภาพได้ไกลกว่ากล้องโทรทรรศน์บนโลก เพราะที่นั่นไม่มีเมฆคอยบดบัง กล้องโทรทรรศน์ตัวนี้ยังช่วยพิสูจน์ว่าทฤษฎีเกี่ยวกับหลุมดำมวลยอดยิ่งที่ใจกลางกาแล็กซีนั้นเป็นเรื่องจริง นอกจากนี้มันยังค้นพบกาแล็กซีใหม่มากมาย รวมถึงกาแล็กซีที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ซึ่งมีอายุมากกว่าทางช้างเผือกของเราประมาณ แปดพัน ล้านปี แต่ตอนนี้เรามาเดินทางไปอีก ยี่สิบห้า ปีแสง เพื่อไปยังดาวพิเศษอีกดวงกันดีกว่า ฟอร์มัลเฮาส์เป็นหนึ่งในดาวที่สว่างที่สุดในท้องฟ้ายามค่ำคืน และอยู่ในกลุ่มดาวปลาทางตอนใต้ มันใหญ่และหนักกว่าดวงอาทิตย์เกือบสองเท่า ถ้าคุณมองจากที่ไกลๆ คุณจะเห็นแผ่นสีเหลืองสดใสอยู่รอบๆมัน ซึ่งมันก็คือกลุ่มก้อนที่เต็มไปด้วยเศษหิน อวกาศ และมีขนาดใหญ่มาก มีความกว้างประมาณ ยี่สิบห้า เท่าของระยะทางจากโลกถึงดวงอาทิตย์ นักวิทยาศาสตร์ต่างสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าฝุ่นในอวกาศทั้งหมดจะถูกบีบอัดเข้าด้วยกัน และกลายเป็นดาวเคราะห์ได้หรือไม่ แต่แล้วพวกเขาก็เห็นอย่างอื่น ในบริเวณนั้นถัดออกไปจากเศษซากทั้งหมดนั้นเป็นวัตถุลึกลับขนาดใหญ่ จุดสีเหลืองขนาดใหญ่ที่โคจรรอบดาว ดูเหมือนมันกำลังเล่นสเก็ตอยู่รอบๆลานน้ำแข็งในเอกภพ ดังนั้นในปี สองพันแปด นักวิทยาศาสตร์จึงประกาศว่าพวกเขาได้ค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบที่เรียกว่า Fomalhaut b เป็นดาวเคราะห์ดวงแรกนอกระบบสุริยะของเราที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาของเราเอง เป็นเรื่องยากที่จะรู้ว่ามันหนักแค่ไหน อาจจะเหมือนการนำดาวอังคารสองดวงมารวมกัน และมันตั้งอยู่ค่อนข้างไกลจากดาวเจ้าบ้าน ซึ่งห่างจากดวงอาทิตย์ถึงดาวเนปจูนประมาณ สี่ เท่า หนึ่งปีบนดาวดวงนั้นจะเท่ากับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปีของโลก ที่นั่นเราทุกคนคงกลายเป็นเด็กกันหมด ดังนั้นจึงมีคำถามข้อหนึ่งว่า ดาวเคราะห์ดวงนั้นมีอยู่จริงหรือไม่ นักวิทยาศาสตร์นั่งโต้เถียงกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ จากนั้นในปี สองพันสิบสอง กล้องโทรทรรศน์ฮับเบิลที่เชื่อถือได้ก็รายงานข้อมูลใหม่ ซึ่งมันคือเรื่องจริง ถ้ามันเป็นดาวเคราะห์ก๊าซยักษ์อย่างดาวพฤหัสหรือดาวเสาร์ นั่นจะทำให้มันมีอายุน้อยกว่าโลกถึง สิบ เท่า และฝุ่นทั้งหมดที่อยู่รอบๆ ก็ดูเหมือนจะส่องแสงไม่หยุด คุณจึงต้องสวมแว่นกันแดดทั้งวันทั้งคืน แต่ตอนนี้นะหรอ มันหายไปอีกแล้ว ไม่มีอะไรเลย นอกจากวงแหวนเศษฝุ่น เพราะงั้นบางทีมันอาจจะถูกทำลายโดยดาวเคราะห์น้อยขนาดยักษ์ ซึ่งเป็นสาเหตุเดียวกันกับการสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์บนโลก หรืออาจถูกทำลายโดยดาวเคราะห์พเนจร ดาวเคราะห์เหล่านี้คือดาวเคราะห์ที่โคจรรอบกาแล็กซีโดยไม่มีวงโคจรที่ชัดเจน ฝุ่นผงจึงอาจเป็นสิ่งที่หลงเหลือจากการชนกัน หรืออาจจะมีอะไรบางอย่างที่ไม่ปกติเกิดขึ้นในใจกลางของดาวเคราะห์ และมันก็ระเบิดออกมาจากภายใน ตอนนี้นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า Fomalhaut b ไม่เคยเป็นดาวเคราะห์มาตั้งแต่แรกแล้ว แต่เป็นเพียงเศษหินขนาดใหญ่สองก้อนที่ชนเข้าด้วยกัน เมื่อมองจากระยะไกลออกไป การชนกันครั้งใหญ่แบบนั้นจะดูเหมือนจุดสีเหลือง หินอวกาศที่ชนกันสองก้อนนี้ต้องมีความกว้างอย่างน้อย สองร้อย กิโลเมตร ซึ่งกว้างเท่ากับระยะทางจากกรุงวอชิงตันดีซีไปถึงฟิลาเดลเฟีย แต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีดาวเคราะห์เกิดขึ้น และก็หายไปซะเฉยๆ นักวิทยาศาสตร์คิดว่าพวกเขาค้นพบดาวเคราะห์ขนาดเท่าโลกที่โคจรมาใกล้เพื่อนบ้านของเรา อัลฟาเซนทอรีพวกเขาเรียกมันว่า อัลฟาเซนทอรี บี บี ซึ่งเห็นได้ไม่ชัดเท่าไหร่ แถมในตอนท้ายปรากฏว่ามันไม่มีอยู่จริง อุ๊ย นักวิทยาศาสตร์ก็ผิดพลาดได้เหมือนพวกเราทุกคน และไม่นานมานี้พวกเขายังคิดว่าอาจมีสิ่งมีชีวิตบนดาวศุกร์อีกด้วย พวกเขาค้นพบร่องรอยของก๊าซชนิดพิเศษอย่างฟอสฟีน ซึ่งอาจเป็นสัญญาณของชีวิต นี้เป็นข่าวดังไปทั้งเดือน แต่แล้วก็มีบางคนตัดสินใจตรวจสอบข้อมูลอีกครั้ง ปรากฏว่ามีฟอสฟีนลอยอยู่ในบริเวณนั้นก็จริง แต่ไม่มากเท่าที่พวกเขาคิดไว้ ย้อนเวลากลับไป สองถึงสามร้อย ปี คุณจะพบข้อผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่กว่า เพราะในตอนนั้นผู้คนเชื่อว่าดวงอาทิตย์โคจรรอบโลก และโลกของเราเป็นศูนย์กลางของเอกภพทั้งหมดนั่นเป็นเพราะพวกเขาไม่มีอุปกรณ์ที่ทันสมัยในการตรวจวัดสิ่งต่างๆ ผู้คนเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกและตกทางทิศตะวันตก นั่นก็เพียงพอแล้วที่จะบอกว่าดวงอาทิตย์โคจรรอบตัวเรา แล้วเกิดอะไรขึ้นกับดาวเคราะห์ดวงนั้น โดยปกติแล้วกล้องฮับเบิลถ่ายภาพระบบของดาวทั้งดวง แต่เนื่องจากมันอยู่ห่างออกไปมาก ภาพจึงออกมาพร่ามัว นักวิทยาศาสตร์เห็นแค่จุดสีเหลืองขนาดใหญ่และสันนิษฐานว่ามันคือดาวเคราะห์ นักวิทยาศาสตร์มักจะไม่ได้ภาพถ่ายของดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างไกลออกไป โดยปกติแล้วพวกเขาต้องใช้การคำนวณในการค้นหาวัตถุในอวกาศนั้นโคจรอยู่รอบๆกันและกันอย่างต่อเนื่อง การโคจรนี้ให้พลังงานจำนวนมาก เช่น พลังงานโน้มถ่วงและพลังงานแสง มันเป็นแบบนี้ สมมุติว่าเพื่อนของคุณซ่อนตัวอยู่ด้านหลังของมุม คุณไม่เห็นเขา แต่คุณเห็นเงาของเขาบนพื้นได้ นั่นก็เหมือนสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เห็นเมื่อมองออกไปในหมู่ดาวฤกษ์เพื่อค้นหาดาวเคราะห์ มันจึงเป็นเรื่องใหญ่ เพราะดาวเคราะห์ดวงหนึ่งหายไปหลายพันล้านไมล์จากที่นี่ แต่จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าระบบสุริยะที่มีความสมดุลของเราต้องสูญเสียดาวเคราะห์ดวงหนึ่งไป เชื่อเถอะ มันจะต้องส่งผลต่อชีวิตของเราอย่างแน่นอน ดาวพุธจะเป็นอันดับแรก ข่าวดีก็คือมันมีขนาดเล็กเกินไปที่จะมีผลต่อแรงโน้มถ่วงต่อโลกของเรา เราจึงไม่ได้สังเกตว่ามันยังคงอยู่หรือไม่ ดาวเคราะห์ดวงถัดไปคือดาวศุกร์ ดาวเคราะห์ร้อนๆดวงนี้ บางครั้งก็เรียกว่าน้องสาวฝาแฝดของโลก มันจะต้องสูญเสียวงโคจรอย่างแน่นอน นอกจากนั้นดาวศุกร์ยังเป็นจุดที่สว่างที่สุดแห่งหนึ่งในท้องฟ้ายามค่ำคืนของเรา ถ้านำมันออกจากระบบสุริยะแล้วก็โอ้โห ตอนกลางคืนจะมืดกว่าเดิมมาก แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ดาวอังคาร ชีวิตที่ไม่มีดาวอังคารอาจดีต่อโลกด้วยซ้ำ เพราะมีแถบดาวเคราะห์น้อยระหว่างดาวอังคารและดาวพฤหัส แรงโน้มถ่วงของดาวอังคารสามารถดึงดูดดาวเคราะห์น้อยจากแถบหมุนเหวี่ยงไปรอบๆ และทำให้ดาวเคราะห์น้อยพุ่งเข้าหาเราได้ ถ้าไม่มีดาวอังคาร ดาวเคราะห์น้อยจะอยู่กับที่ เนื่องจากแรงโน้มถ่วงของดาวพฤหัส ดาวพฤหัสนั้นหนักกว่าดาวเคราะห์ทั้งหมดในระบบสุริยะของเรารวมกัน มันดึงดูดแถบดาวเคราะห์น้อยเอาไว้ และแรงโน้มถ่วงก็มากพอที่จะส่งผลกระทบต่อโลกได้ สองสาม พันปีหลังจากที่มันหายไป เราจะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ โลกของเราจะเข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากขึ้น ซึ่งหมายถึงสองสิ่งคือ หนึ่ง เราจะมีอากาศที่ร้อนขึ้นตลอดทั้งปี และ สอง วัน สัปดาห์ และปีของเราจะสั้นลง ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูน อยู่ไกลเกินกว่าที่เราจะสังเกตเห็นได้ถ้าพวกมันหายไป ซึ่งจะทำให้เหลือเพียงดวงเดียว เปล่า ไม่ใช่ดาวพลูโตหรอก แล้วจะเป็นอย่างไรถ้าดวงจันทร์หายไป ต้องเกิดความวุ่นวายขึ้นแน่นอน โลกจะเอียงมากกว่าที่เป็นอยู่ และสภาพอากาศทั่วโลกจะผิดเพี้ยนไปหมด จะเพี้ยนกว่าตอนนี้ด้วยซ้ำ และอาจนำไปสู่ยุคน้ำแข็งใหม่ได้ โลกจะเริ่มหมุนเร็วขึ้นมาก ดังนั้นแทนที่จะมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในหนึ่งวัน อาจกลายเป็นว่า หนึ่ง วันบนโลกจะมีเวลาอยู่ประมาณ หกถึงสิบสอง ชั่วโมง และถึงแม้ว่ากลางคืนจะสั้นลงมาก แต่ก็จะมืดกว่าที่เคยเป็น เมื่อเราเห็นดวงจันทร์ จริงๆแล้วเราเห็นดวงอาทิตย์ที่สะท้อนแสงออกจากดวงจันทร์ และถึงแม้จะเป็นคืนเดือนดับ มันก็ยังเป็นวัตถุที่สว่างที่สุดในท้องฟ้ายามค่ำคืน ถ้าดวงอาทิตย์หายไปจากท้องฟ้าของเรา มันคงเป็นจุดจบอย่างแน่นอน ดาวดวงนี้เป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะทั้งหมด ถ้าไม่มีดวงอาทิตย์ การโคจรของดาวเคราะห์ทั้งหมดก็จะหยุดลง และโลกของเราจะโคจรไปรอบๆอย่างไร้ทิศทาง โลก ดวงจันทร์ และดาวเคราะห์ใกล้เคียงอื่นๆทั้งหมดจะพุ่งออกไปในเอกภพ แต่จะมุ่งไปทางไหนนั้น เราไม่มีวันรู้เลย เวลากลางวันก็จะกลายเป็นอดีตไป เพราะดวงอาทิตย์ทำหน้าที่ให้แสงสว่าง เพราะงั้นมันจะเป็นเวลากลางคืนตลอดกาล เราคงไม่ได้เห็นดวงจันทร์อีกต่อไปแล้ว และอาจจะไม่เห็นอะไรอีกเลยก็เป็นได้ โลกจะเย็นลงเรื่อยๆ และน้ำทั้งหมดบนโลกก็จะค่อยๆแข็งตัว แต่ถ้าดวงอาทิตย์กลายเป็นหลุมดำล่ะ เราอาจจะยังโคจรไปรอบๆมัน โดยหวังว่าเราจะอยู่ห่างจากมันมากพอในระยะที่ปลอดภัยดาวพุธและดาวศุกร์อาจถูกกลืนหายไป แต่เราอาจโชคดีก็ได้ ดังนั้นเราจะอยู่ในที่ที่เราอยู่ แต่เราจะไม่มีดวงอาทิตย์ที่จะทำให้เราอบอุ่นได้อีก ถ้ามันเกิดขึ้นอย่างช้าๆ พอที่เราอาจจะปรับตัวได้แล้ว เราก็ต้องการแหล่งพลังงานใหม่ แหล่งกำเนิดแสงใหม่ และพืชจะต้องปรับตัวเพื่อรับพลังงานจากแหล่งอื่น เราอาจจะต้องสร้างสิ่งที่เหมือนเต็นท์ขนาดใหญ่ในทุกๆเมือง ป่าไม้ มหาสมุทร หรือเราอาจจะแค่กระโดดขึ้นยาน แล้วย้ายไปยังดาวดวงอื่นแทน